ตัวสมุนไพรมันดีอยู่แล้ว ถ้าไม่ดีเขาคงไม่ใช้มาเป็นพันพันปีเนาะ
อืม ครับ
แต่เราอย่าเอาความโบราณเข้ามา ทำยังไงให้มันทันสมัย เพราะแนวคิดเราก็ทันสมัยอยู่แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามสัญญานะครับจะมาคุยกับคุณไนท์ผู้บริหารบริษัท HYGOODS นะครับถึงโปรเจกต์ของ Packaging ovacado ครับ สวัสดีครับคุณไนท์ครับผม
สวัสดีครับคุณตา
อยากให้คุณไนท์เล่านิดนึงว่าโปรเจกต์ของ ovacado เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงมีโปรเจกต์นี้ครับ
ด้วยความที่ HYGOODS เรานะครับเห็นในเรื่องของคนที่เป็นโรคไขมันในหลอดเลือดเนี่ยมันมีเยอะ ยี่สิบหก ล้านคน ไม่พอแค่นั้นนะเราเห็นว่าเทรนด์ของคนรักสุขภาพหันไปบริโภคอะโวคาโดมากขึ้น
อืม อืม
แล้วเราก็รู้ว่าตัวอะโวคาโดเนี่ยช่วยดูแลคนที่เป็นไขมันในหลอดเลือด
อืม
เราก็เลยจับเรื่องราวตรงนี้ไป research เรื่องงานวิจัยไปดูเรื่องตำรับแพทย์แผนไทย ถ้าเอาไปรวมกับสมุนไพรตัวอื่นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้ดีไหม
อืม อืม
ผลปรากฏว่าเออทำได้ทำได้ดีเราก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้แล้วก็อะโวคาโดเนี่ยทางภาคเหนือบ้านเรามันมีเยอะเราก็เอาตรงนี้มาสกัด
อืม ครับ ก็กินอะโวคาโดเฉยๆเปล่าๆก็ได้
ถ้ากินอะโวคาโดเฉยๆเปล่าๆเนี่ยปริมาณเราต้องกินเยอะ
อืม อ๋อครับอืม
ใช่ไหมกว่าจะได้ไขมันดี
อันตรงนี้ถือว่าเป็นตำรับสมุนไพรถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นอะโวคาโดผสมกับอื่นๆอีกหกชนิดเป็นเจ็ดชนิดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
สมุนไพรเนี่ยกับการเป็นตำรับยาสมุนไพรเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ทุกอย่างที่เป็นพืช ที่เป็นสัตว์ ที่เป็นแร่ธาตุเราเรียกว่าสมุนไพรหมดถ้าเรากินเดียวๆเนี่ยมันไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพ
ครับ อืม
มันดีช่วงนึงมันอาจจะไปกระทบกับอวัยวะ HYGOODS ผู้บริหารทุกคนเรียนแพทย์แผนไทยหมดสมุนไพรถ้าจะให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องเป็นตำรับก็คือหนึ่งต้องมีตัวออกฤทธิ์หลัก
อืม
แล้วก็มีตัวเสริมฤทธิ์แล้วก็มีตัวควบคุมฤทธิ์อย่างน้อยต้องครบสามประการนี้
ครับ อืม
อย่างอะโวคาโดเนี่ยมันมีถึงเจ็ดชนิดก็คืออะโวคาโดถั่วดาวอินคางาขี้ม้อนไอ้สามตัวนี้จะช่วยเสริมฤทธิ์กันกินอะโวคาโดเดียวๆเลย
อืม
มันก็มีแต่โอเมก้าเก้าแต่ร่างกายไม่ต้องการเฉพาะโอเมก้าเก้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมถึงเพิ่มงาขี้ม้อนถั่วดาวอินคา
ครับ อืม
น้ำมันเมล็ดเจียน้ำมันเมล็ดองุ่นเข้าไป
อืม
นะครับแล้วยังมีตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ ด้วยเนี่ยคือตำรับ
ครับ อืมอืมคือทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น
ใช่สมดุลตั้งแต่ในแคปซูลเพื่อให้ร่างกายเราสมดุล
อืม ครับ
ร่างกายสมดุลก็คือสุขภาพดี
สินค้าที่เป็นสมุนไพรโดยทั่วๆไปในตลาดเนี่ย มันจะออกไปทางดูขลังๆดูโบราณโบราณนิดนึงในแนวทางของคุณไนท์เนี่ยบอกว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้ดูทันสมัย อืม
เพราะว่าอย่างนี้ครับตัวสมุนไพรมันดีอยู่แล้วถ้าไม่ดีเขาคงไม่ใช้มาเป็นพันพันปีเนาะ
อืม ครับ
แต่เราอย่าเอาความโบราณเข้ามาทำยังไงให้มันทันสมัยเพราะแนวคิดเราก็ทันสมัยอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องมีงานวิจัย support อยู่แล้วนี่คือแนวคิดของ HYGOODS Packaging เนี่ยมันเป็นสิ่งแรกเป็น first impression ที่ลูกค้าเขาจะมองเราเข้ามา เราก็ต้องหาดีไซน์
อืม
packaging ให้เข้าถึงใจคนมากที่สุด
อืม
แล้วก็ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์อธิบายผลิตภัณฑ์ได้มากที่สุด
ให้เข้าถึงคนปัจจุบันนี้ผม
ต้องครับเราอยากขายอยากขายของเราดีแน่นอนแหละแต่ทำยังไงให้ไอเดียของเราเนี่ยมันไปอยู่ในกล่องครบแล้วไม่รก
อืม อืม
เราต้องสวยเราต้องตอบโจทย์มันต้องเห็นปุ๊บลูกค้าต้องเข้าใจปั๊บ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกตารางเซนบนกล่องเนี่ยมันมีความหมายทั้งนั้น
อืม อืม อืม
แล้วของเราเป็นตำรับอ่ะมันต้องอธิบายได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นตำรับนะ
อืม ครับอืม
มันไม่ใช่อะโวคาโดอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับอันนั้นคือสำคัญดีไซน์สำคัญมาก
อืม ครับ แล้วทาง HYGOODS มีแผนการยังไงต่อไปสำหรับการออก product ตัวต่อๆไปอะครับ
สังคมเราเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยคนมีอายุยืนเขาต้องการให้สุขภาพเขาแข็งแรงเขาต้องการพวกอาหารเสริมสิ่งเหล่านี้ที่เป็นธรรมชาติที่เป็นสมุนไพรจริงๆที่เป็นสารสกัดที่ตอบโจทย์เขาผลิตภัณฑ์เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตอนนี้เราทำในผู้ใหญ่ก่อน
อืม อืม ครับ
ต่อไปเราจะลามไปเด็กไปวัยรุ่น
อืมอ๋อ
เนี่ยค่อยๆไป
สุดท้ายอยากให้คุณไนท์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่า product ของ HYGOODS เนี่ยหรือ ovacado เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
เราจะมีเพจหลักของเรานะครับ
อืม
สุขภาพดีไปด้วยกัน by HYGOODS เพจเราเนี่ยขายของด้วยแล้วเราก็จะมีเรื่องของคอนเทนต์เรื่องสุขภาพก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีทางช่องทีวีนะครับหลายๆช่องที่ออกอย่างตัว
อืม
ovacado เนี่ยที่ช่อง Nation นะครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไนท์มากๆเลยครับที่มาแชร์ความรู้แล้วก็มุมมองดีๆให้กับเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับ ดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องให้ความสำคัญกับทุกๆตารางเซนของ packaging กันเลยนะครับ เพราะว่ามันคือโอกาสในการสื่อสารให้กับลูกค้าของคุณโดยตรงได้ตลอดเวลา และ packaging จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้จริงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไอเดียดีๆซึ่งกันและกันนะครับ แล้วในคลิปหน้าผมจะมาแบ่งปันอะไรอีก ติดตามกันนะครับที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งครับผม เจอกันครับ